3 รหัสลับเพิ่มยอดขาย Delivery มัดใจลูกค้า เทคนิคดีๆจาก Grab Food มาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง เริ่มต้นนะครับ รหัสลับแรกนะครับจากทาง Grab Food ก็คือ 1 นะครับ ต้องเตะตานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูรูปภาพต่างๆนะครับ ภาพต้องโดน ใช้คำที่ดึงดูดนะครับคำที่ดึงดูดเนี่ยก็มีหลากหลายมากมาย เช่นแซบอร่อย เข้มข้นพรีเมียมอย่างเงี้ยนะครับเป็นต้นไอ้คำเหล่านี้เราควรใส่ไว้ในพวก เมนูของเรานะครับในแอป Delivery ต่างๆนะครับหรือว่าชื่อเมนูที่เป็นคำสั้นๆกระชับกระชับนะครับแต่คำที่เด็ดสุดนะครับสำหรับเรื่องการขาย Delivery นะครับก็คือคำว่าความกรอบนะครับคำว่าความกรอบเนี่ยทำให้ยอดขายพุ่งเพิ่มขึ้นได้ถึง 60% นะครับเช่นอะไรบ้างที่มีความกรอบก็หลักๆก็น่าจะเป็นพวกหมูกรอบต่างๆนะครับไก่ทอดกรอบต่างๆนะครับหรือแบบเมนูทอดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายมันฝรั่งหรือแบบว่าของทานเล่นต่างๆซึ่งก็มีหลากหลายมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทะเลทอดกรอบมากอะไรอย่างเงี้ยทะเลทอดกรอบสุดๆอย่างเงี้ยหรือมีคำว่าเกี่ยวข้องกับคำว่าความกรอบอย่างเงี้ยจะช่วยให้เมนูนั้นเนี่ยยอดขายพุ่งขึ้นได้นะครับก็ลองดูเทคนิคนี้แล้วก็จำเทคนิคนี้ไปปรับใช้กับเมนูของร้าน Delivery ของเรานะครับต่อมานะครับก็จะเป็นติดใจติดใจก็คือเป็นหัวข้อในการมัดใจลูกค้านะครับก็คือ1 packaging ต้องดีสวยนะครับแล้วก็มีแบรนด์ของเราก็จะเป็นการดีส่งไวส่งไวหมายถึงโอ้สั่งปุ๊บทางร้าน Delivery หรือว่าบ้านของเราที่ทำขายของหรือว่า kiosk หรือ cloud kitchen ต่างๆเงี้ยจัดเตรียม Operation การปฏิบัติงานไว้เรียบร้อยแล้วลูกค้าสั่งมาปุ๊บซอสเตรียมแล้ว preparing ของการเตรียมของเรียบร้อยแล้วทำเสร็จได้ปุ๊บใน3นาที5นาทีถ้าเป็นเมนูข้าวผัดง่ายๆ2นาทีเสร็จอะไรอย่างเงี้ยเมื่อลูกค้ากดสั่งปุ๊บไรเดอร์มารับเนี่ยก็ได้ส่งไวนะครับก็ถือว่าเป็นการดีต่อมาที่ทำให้ติดใจนะครับก็จะเป็นโปรปังโปรปังที่นิยมใช้กันนะครับก็ส่วนลด 50% แล้วก็คำว่าส่วนลดเนี่ยช่วยให้ขายดีขึ้นถึง 63% นะครับเราก็จำคำเหล่านี้ไปใช้ใน เมนูของร้านเรานะครับหรือว่าจะเป็นการโปรโมทผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆก็ได้นะครับหรือว่าโปรโมทผ่าน LINE พวก list เมนูหรือว่าเทคนิคต่างๆก็ได้ครับที่จะทำยังไงก็ได้ให้ร้านเราเนี่ยดึงคนเข้ามาได้มากๆนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคดีๆเทคนิคที่2นะครับเทคนิคสุดท้ายนะครับก็ต่อยอดนะครับต่อยอดก็คือการมัดใจลูกค้าแล้วก็ทำให้ลูกค้าติดใจแล้วก็มีโอกาสกลับมาซื้อซ้ำอีกนะครับอันนั้นก็คือ1ก็คือคำ search ง่ายนะครับคำ search ง่ายหมายความว่าเวลาเราตั้งชื่อเมนูอาหารหรือว่าหมวดหมู่ต่างๆนี่ก็ควรให้มัน ใช้การใช้ keyword ในการทำสักนิดหนึ่งเช่นไก่ทอดแล้วก็ตามด้วยเทคนิคหรือว่าตามด้วยชื่อร้านเราหรือว่ากิมมิคอะไรก็แล้วแต่แต่ก็ควรมีคำว่า search ง่ายติดด้วยไก่ทอดหมูทอดเป็นต้นนะครับก็จะทำให้คน search ง่ายแล้วก็จดจำได้ง่ายนะครับต่อไปการ จัดเซตเมนูฮิตนะครับ อันนี้ก็เป็นทีเด็ดเลยนะครับ การจัดเซตเมนูเนี่ยก็คือเราต้องวางแผนแล้วว่าเมนูไหนเราขายดีกำไรเยอะอาจจะมาจับคู่กับตัวเครื่องดื่มต่างๆ ยกตัวอย่างนะครับ เช่นเมนูอาหารกลางวันสักจานหนึ่งสมมุติว่าเป็นข้าวผัดเสิร์ฟพร้อมน้ำสมุนไพรหรือว่าน้ำอัดลมสัก1ขวดหรือ1แก้วเล็กอย่างเงี้ยเราก็จับคู่แล้วก็มาลดราคาลงให้เหมาะสมนิดหน่อยนะครับแล้วก็คูณค่า GP อะไรเผื่อเหลือเผื่อขาดอะไรให้เรามีกำไรนิดหน่อยแต่เน้นว่าตัวนี้เป็นตัวชูโรงนะครับก็คือเป็นตัวดึงให้ลูกค้ามาต่อยอดร้านเราเพิ่มเติมเข้าไปอีกได้นะครับก็จะทำให้ทางลูกค้าเนี่ยเวลามาสั่งแล้วก็เฮ้ยเมนูนี้ดึงดูดเมื่อลูกค้าสั่งเมนูนี้แล้วก็เฮ้ยลองสั่งเมนูนี้ดูบ้างสิเมนูนี้ดูบ้างสิก็ทำให้น่าสนใจมีโอกาสที่จะขายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับคำที่นิยมใช้สำหรับการต่อยอดก็คือเซตเมนูคู่นะครับนิยมที่สุดก็ลองไปปรับใช้ในหน้าโปรโมชั่นของแอป Delivery ต่างๆนะครับหรือว่าทางแอป Delivery ของทาง Grab Food นะครับจะเป็นประโยชน์มากกับร้าน Delivery ของเรานะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับวิดีโอนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องเชฟแดนเพจเชฟแดนด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ